สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์อีกครั้งนะครับนักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับนักเรียน ถูกต้องครับสัปดาห์ที่ 13แล้วนะครับนักเรียน ในรายวิชาพละศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับนักเรียน เมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมครับนักเรียน อาจารย์ก็ให้นักเรียนนะครับอัดคลิปวิดีโอ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานสองท่าส่งอาจารย์เองใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่ 13 นี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนท่านะครับ เปลี่ยนท่าใหม่เพิ่มอีก2ท่านะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันเราต้องทำอะไรก่อน ถูกต้องวอร์มร่างกายแล้วก็ออกกำลังกายถึงจะมาเรียนกันนะครับ โอเคเราไปวอร์มร่างกายกันเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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 ลงล่างบ้างลงล่างบ้าง เริ่มข้างไหนก่อนข้างขวาก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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 โอเคเราวอร์มร่างกายเสร็จแล้วเราไปกันออกกำลังกายโอเคไปวิ่งกัน ออกกำลังกายเพื่อ ให้ร่างกายพร้อมนะครับที่จะเรียนนั่นเองนะครับ พร้อมที่จะเรียนนั่นเองนะครับนักเรียน โอเคเราวอร์มร่างกายเสร็จแล้วต่อไปเรามาดูท่าใหม่เคลื่อนไหวแบบผสมผสานท่าใหม่กันนะครับง่ายๆเองแค่เตะเองนะครับเอาดูท่าแรก เตะตรงไปข้างหน้า ครับ เตะตรงไปข้างหน้า เห็นไหม ท่าที่สอง เตะด้านข้าง ซ้ายขวา เป็นทัศน์นะลูก นะ อ่ะทบทวนอีกหนึ่งครั้ง ด้านหน้าก่อน อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ อ่ะด้านข้าง โอเคง่ายไหมนักเรียนง่ายปะโอเคง่ายมากใช่ไหมนักเรียน นักเรียนทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ ต้องมีความรับผิดชอบส่งงานอาจารย์เอกนะครับนักเรียน อาจารย์บอกว่านักเรียนไม่ต้องเรียนหนังสือเก่งขอแค่มีความรับผิดชอบในการส่งงานนะครับแค่นี้อาจารย์ก็เอกก็ดีใจแล้วครับ ในสัปดาห์ที่13นี้ครับอาจารย์เอกก็ขอสวัสดีครับนักเรียน